ห้องนี้มันมีอะไร คนเช่ามาดูแล้ว say no กันทุกราย เล่าประสบการณ์ของเพื่อนคนหนึ่งครับที่มีคอนโดที่ location ดีติดรถไฟฟ้าทองหล่อเลยนะ พอได้เห็นรูปครั้งแรกครับ ห้องมันก็ดูสภาพปกตินะ แต่ทุกคนเชื่อไหมว่าคนที่สนใจเช่าเนี่ยมาดูถึง 20 คน แต่ทุกคนเนี่ย say no กันทุกรายเลย ว่างมา 3 เดือนแล้วรายได้ก็หายไปเกือบ 200,000 แต่พอได้มีโอกาสเข้าไปดูห้องครับ ก็พอจะเข้าใจได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือห้องนี้เนี่ยเป็นห้องขนาด 2 ห้องนอนนะ สภาพห้องก็ดูปกติดี อาจจะมีพื้นบวมบ้างเล็กน้อย เสียหายเป็นจุดๆไป แต่งานตกแต่งนี่สิมันอาจจะดูธรรมดาไปสำหรับค่าเช่า 60,000 ต่อเดือน ซึ่งผู้เช่าที่จ่ายค่าเช่าขนาดเนี้ยก็อยากจะคาดหวังให้ห้องมันดูดีประมาณหนึ่งใช่ปะเราจะรีโนเวทเพื่อปล่อยเช่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ยังสภาพดีอยู่เราจะเก็บไว้ให้ อย่างโซนทานอาหารใช่ไหมโต๊ะเก่าเนี่ยมันอาจจะดูโบราณไปนิดนึง เราเปลี่ยนแค่โต๊ะนะ แล้วก็เก็บเก้าอี้แบบแนว mid century อันนี้ไว้ดูน่ารักมากเลย โซนนั่งเล่นเนี่ยแทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยครับ เพิ่มรูปนิดนึง แล้วก็มีพรมสวยๆอันหนึงเนี่ย อันเนี้ยลงตัวแล้วทีวีคอนโซลนะวางเดี่ยวๆมันดูโล้นไปแล้วกรุผนังเส้นนิดนึงซ่อนไฟ LED เพิ่มบรรยากาศให้ห้องสักนิดหน่อย เฟอร์เดิมที่ห้อง master นะครับเป็นของดีอยู่แล้วเราเก็บเอาไว้หมดเลยทุกชิ้นนะ แค่กุผนังหัวเตียงซ่อนไฟ LED สักนิดนึงให้ห้องมันดูมีบรรยากาศหน่อยนะ แล้วก็จัดมุมอ่านหนังสือเอาไว้ตรงโซนหนึ่งมีพรมเอาไว้แบบนี้นะ ดู cozy สุดๆไปเลยใช่ปะพอห้องทำเสร็จออกมาแล้วนะ ก็มีคนมาดูคนแรกปุ๊บก็วางจองเรียบร้อยเลย ให้ทายดูว่าคนเช่าเนี่ยเป็นคนประเทศอะไร